สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลาซือกันนะครับ พลิดานี่พลิดา แชแนล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชวนป๋วยปีเปเก๋อนะครับ
โอ้ ทำไมไม่ถ่ายหนู
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมอนแองกี้เบิร์ดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเบ่งสีนะครับ บูนบูน
ถ่ายอันนี้ด้วยดิ
นี่นะครับ น้องผม น้องนาข้าวนะครับ ผมจะมารีวิวหมอนแองกี้เบิร์ด เสียเวลากันไปมากเลยนะครับ หมอนแองกี้เบิร์ดอันนี้ก็นิ่มอยู่นะครับ แถมมีเสียงด้วยนะครับ นะครับ ผมจะนอนให้ดูนะครับ มันแก้เมื่อยได้ ตายแล้วครับ โอ้ย ปริศนาฟ้าแลบนี่ก็เนาะ
เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีอ่ะ ทำไมด้านบนเป็นสี น้องไม่รู้อะเนาะว่ามันเป็น
ผมนัดปินโต แชแนล แต่ผมไม่ได้มารีวิวนัดปินโตนะครับ ผมมารีวิวนัดปินโต เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้มารีวิวนัดปินโตนะครับ แต่ผมมารีวิวนัดปินโตนะครับ นัดปินโตนะครับ ไม่ใช่นัดปินโต นัดปินโต แชแนล เขาแบบเก่งมาก ถ่ายคลิปเข้าไปแล้วก็มีคนกดไลค์ มีกระแสเยอะ แต่วันนี้ผมจะมาพร้อมนัดปินโต
นาข้าวค่ะ
เอ้ย วันนี้ผมจะมาพร้อมนัดปินโตนะครับ ดูนะครับ นัดปินโต โอ้โห เขาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ เขาไม่สนใจเลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ